มาเปิดกาชา ไอ ดี หลักกัน เอาละ ไม่ต้องรอคู่เทพเปิดเลย เปิดให้ได้เลย และส่วนเกียร์ดิเปิดดีกว่า ใกล้จะหมดเวลาแล้วลืมไป ลืมไปเลยว่ามันจะหมดสี่โมงโอ้โหไม่ได้เลย ไม่เป็นไร เปิดให้ได้ โอ้ยกางเกงรูดามาทำเพื่อ มา เปิดให้ได้เกียร์ โอ้ยเกลือเหมือนเดิม โอ้โหพี่เกลือเหมือนเดิมครับ มา ขอตัวลูโดแล้วกัน ลูโดออกมา เฮ้ยจะไม่ได้เลยเหรอพี่ มาเอ็นจินก็ได้ปะ เอ็นจินก็ได้ปะ โอ้โหไม่ได้เลยครับมาเลย ขอลูโด ลูโด เฮ้ยจะเกลือแบบนี้ไม่ได้นะ เอามาเลยลูโด ลูโด โอ้ย เจอกับ ไอ ดี สาวๆครับ เปิดให้ได้เลย ขอเกียร์ชิ้นนี้แล้วกัน ส่วนเกียร์ชิ้นนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ถึงแม้จะดีก็เถอะ แต่ว่าอยากได้เกียร์ชิ้นนี้มากอ่ะ เกียร์หัวสุดแล้ว มา หกร้อย ruby จัดไปครับ อุตส่าห์เก็บมาจากการ up level มาเลย ขอให้ได้ โอ้โห โอ้กระเป๋า หืม งานงอก โอ้โห กระเป๋าแปดดาว ไม่ปลื้มเลยฮะ แลกตัวได้ไหมแลกตัวหมดแล้ว โอเค มาเลย ขอ ขอเสื้อเถอะ โอ้กางไกเออ โอเค ได้แล้วครับ ดวงดีครับผม ได้แล้ว อุ้ย โอ้โห เกียร์ทีนี้ไม่เอาเกียร์แปดดาวมาเลยล่ะ โอ้โหย เฮ้ย วูด ดวงดีเฉย เฮ้ย เกินไป เกินไป วิไอดีสาวๆดี ดวงดีจัด หุย เกินไป เฮ้ย ดวงดีเกินไป โอ้โหสุดมากอ่ะ เปิดต่อได้เลยนะเนี่ย มา ไหนๆแล้วก็ขอเกียร์ธาตุน้ำเลยแล้วกัน น่าจะได้อยู่ เผื่อในอนาคตผมมีธาตุน้ำตัวเก่งๆ มาเลย หุยเกินไป รอบเมื่อกี้อะ มา โอ้โห กลับมาเกลือเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณที่ให้โชคครับ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี ตัวเกม ขอเกียร์แล้วกัน ขอเสื้อตัวนี้แล้วกันนะ เออ ขอตัวเดียว มาเลย ไอตัวโคนี่ เออ โคนี่ไอดอลจะได้มีอัปเกรดห้าสักที มาเลย โอ้โห ไม่ได้เลยฮะ มารอบสุดท้ายแล้ว มาเลย ขอขอร้อง โอ้โหหกดาวครับ ขอบคุณมากเลยครับ ประชด